สวัสดีค่ะ ยายจันทร์พาแซ่บ วันนี้นำเสนอเมนู เตรียมซ่อนเตรียม ซ่อนแล้วเตรียมซ่อนเตรียมส้อม วันนี้เราจะมากินขนมจีน ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง กินแบบ เราเรา แซ่บคือเก่าเนาะค่ะเนาะ พริกหลอก็มีพี่น้องเพิ่นเอิ้นพริกใส่พริกลูกโดดลูกโดด จะเรียกว่าลูกโดด ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปอันใดแซ่บก็ใส่เข้าไปเนาะค่ะอุ้ย น้ำยาอร่อยอร่อยนะคะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวตอนบ่ายๆก็สิเฮ็ดกับข้าวเนาะหิวเฮ็ดบ่ทัน ก็เลยกินขนมจีนซื้อเพิ่นคือเก่าล่ะจ้ะซื้อเพิ่นมาเนาะ ซื้อเพิ่นมาขนมจีนหนึ่งชุดนี่ทั้งผักผักก็หลายหลาย ผักนี่ให้หลายคักพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายเนาะ อืมเพิ่นน่ะผัก กินบ่เบิดเด้อนี่ผักถั่วกับกะหล่ำปี หั่นซอย ใส่ผักเยอะๆเด้อค่ะค่อยแซ่บเนาะค่ะ มาค่ะอร่อยไหม รสชาติก็กินไปตามนี่เนาะค่ะเนาะ ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นเนาะพี่น้อง อร่อยค่ะ อร่อยอร่อยพุ่นนะ ก้อนใหญ่ๆกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย ใส่เลือดด้วยใส่เลือดไก่ ถ้าสิดีเนาะค่ะเนาะ นี่ผัก ยอดกฐิน ยอดกฐินเข้ากันกับขนมจีน อืม แซ่บอยู่จ้า พริก พริกมาเป็นหน่วย ขออนุญาต อืม พริก แซ่บคือเก่าจ้ะ น้องแมวเพิ่นมาขอกินนำเอาให้น้องแมวกิน กินนำกันอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะแมวก็มาอยู่นำสามสี่ตัว เวลาเฮากินเขาก็หิว เมื่อกี้เอาข้าวกับปลาทูให้กินแล้ว น้องแมว น้องอ่อนขอกิน ถั่วฝักยาว ยายจันทร์พาแซ่บกินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องตามเฮานั่นล่ะแบบฉบับของยายจันทร์พาแซ่บคนบ้านๆ อืม อืมอืมอืมโอเค อืมน้ำพริก อืม เผ็ดพี่น้องพริกหน่วยใหญ่ อืมอืม กินบ่เบิด หลายๆครับชุดหนึ่งก็ได้ ยายจันก็เป็นคนกินแซ่บกินหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นให้หลายกินบ่เบิดจ้ะ อืม พี่น้อง แซ่บ อืม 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 คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ยายจันทร์พาแซ่บด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ